สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุณมนัส ไชยพัฒน์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 วันนี้ สมาร์ทจะพาเพื่อนๆ มาอ่านสระอัว สระอัว บัว สะกดว่า บอ อัว บัว บัว วัว สะกดว่า วอ อัว วัว วัว ตัว สะกดว่า ตอ อัว ตัว ตัว ตั๋ว สะกดว่า ตอ อัว ตัว ไม้จัตวา ตั๋ว หัว สะกดว่า หอ อัว หัว หัว ถั่ว สะกดว่า ถอ อัว ถั่ว ไม้เอก ถั่ว ถั่ว รั่ว สะกดว่า รอ อัว รัว ไม้เอก รั่ว รั่ว รั้ว สะกดว่ารอ อัว รัว ไม้โท รั้ว รั้ว ครัว สะกดว่า คอ รอ อัว ครัว ครัว กลัว สะกดว่ากอ รอ อัว กลัว กลัว สระอำ กำ สะกดว่ากออำ กำ กำ ดำ สะกดว่าดออำ ดำ ดำ ตำ สะกดว่าตออำ ตำ ตำ รำ สะกดว่ารออำ รำ รำ ยำสะกดว่ายออำยำยำ ขำสะกดว่าขออำขำขำ ค่ำสะกดว่าคออำคำไม่เอกค่ำ น้ำสะกดว่านออำนำไม่โทน้ำ น้ำ